สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมเล็ก LK นะครับวันนี้ก็ผมเนี่ยจะพาน้องน้ำมนต์เนี่ยพาผมไปดูสมิงพระนะที่ท่านฤาษีเนี่ยได้อัญเชิญขึ้นมาอยู่ข้างๆหน้าถ้ำของท่านฤาษีเลยทุกคนก็เป็นอาจารย์ของน้องต้นมันนะก็น้องต้นมันเนี่ยได้วิชาจากอาจารย์คนนี้ นี่น้องน้ำมนต์ก็อยากฝึกวิชาเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้น้องน้ำมนต์เนี่ยพาไปดูนะแล้วก็ลองไปสื่อสารกับเขาดูเพื่อ สมิงพระเนี่ยอาจจะเริ่มเป็นคนได้นะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยลองลงไปดูกัน ก็ระยะทางเนี่ยก็ได้อยู่นะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะฝากเพจเล็ก LK ด้วยนะทุกคนไปพร้อมแล้วก็ไปไง ภาษาเขาแหละว่า นี่น้องน้ำมนต์ก็พาผมไปนะพาก็แบบว่าน้องชายนะทุกคนภาษากะเหรี่ยงนะ ก็ผมเนี่ยชอบเรียกน้องน้ำมนต์ว่าควานะ ไม่ได้พาน้องต้นกล้าเนี่ยมาประจนภัยนะทุกคน อยู่บ้านกับพี่ผมนะ โอเคแหละ ถึงเยอะ เหมือนว่าจะอยู่ตรงนี้นะเฮ้ยตรงนี้เนี่ยเหมือนผมเคยมาอยู่ครั้งหนึ่งนะเฮ้ย ลูกวะเมีย เหมือนว่าตรงเนี้ยผมเคยมาอยู่ครั้งหนึ่งนะ ตอนที่มาหาพ่อน้องต้นมันนะ แล้วก็ไม่เจอนะทุกคน โหนู่นนู่นนู่นอยู่นู่น รีไคเดอร์วะครับ นี่ผมก็ จะลองไปคุยนะ
เหมือนนั่นแหละ
มันนั่นแหละ
หนูมา หนูมา
เฮ้ย เหมือนเขาเริ่มพูดได้แล้ววะ เขารออาจารย์เหรอ
ใช่
เขารออาจารย์น้องต้นมันนะ
น้องเมียวอ่ะ
น้องน้ำมนต์เนี่ยก็เริ่มพูดไทยได้เยอะแล้วทุกคน เฮ้ย อาจารย์น้องต้นมันไม่อยู่นะ แล้วเขาบอกว่าไปนานแล้วอะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงมั่งนะ โอ้ดูถ้ำดิ ผมมาครั้งแรกเลยเนี่ย เฮ้ย ถ้ำใหญ่มาก นักไคเดอร์วะ โอเคกูเคยอ่ะนั่นหรอ
พี่ก็บอกอ่ะ เมียเนี่ย
เขาบอกว่าเขายัง ไม่เป็นคน 100% นะ นี่น้องน้ำมนต์ก็คุยกับเขาได้สื่อสารแบบได้อยู่นะ
อยู่หา 钱呢？
เดี๋ยว เขาเนี่ยเป็นคนเนี่ยผมจะลองเอาเสื้อมาให้เขาดูนะทุกคน เหมือนว่าเขาจะไม่ยอมถอดเลยนะ
我来。
นี่นะ ไม่ยอมถอดเลย เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตั้งกล้องไว้นะทุกคนเดี๋ยวจะเอาเสื้อไว้ให้เขาดู นี่นะเสื้อผมนะ เป็นสีเหลืองเหมือนกันทุกคน เฮ้ย เขาจะใส่หรือเปล่า เฮ้ยเขาใส่เสื้อแล้วอะ ไม่งั้นเนี่ยยุงจะกัดเขานะ
这个是想家不可。
มันเป็นสีเหลืองเหมือนกันอะ แล้วเขาก็ยอมใส่ด้วยนะ ไม่รู้ว่าอาจารย์ของน้องต้นมันเนี่ยไปไหนนะ
那谁也离开呀呀？离不三块。
ก็เหมือนว่าเขาเนี่ยจะพูดคุยรู้เรื่องนิดหน่อยแล้วนะ
那当我要没啊？
แล้วผมสีขาวเฉยเลยอะ เป็นเพราะอะไรไม่รู้นะ ผมเนี่ยงอกหมดเลยนะ
不昂的。
เขาแก่ขึ้นหรือเปล่า
呀。
แล้วข้างล่างก็มีกระต๊อบของ น้องต้นมันนะ ก็ทางนี้ผมก็เคยมาอยู่ครั้งนึง ตอนที่มารอพ่อน้องต้นมันนะทุก ดูว่ากระต๊อบเนี่ยพังไปหมดแล้วนะ เริ่มเหมือนว่าจะมี ไม้ปักอยู่ตรงนั้นนะมันคืออะไรไม่รู้นะ โหน้ำแห้งหมดเลยอะ น้องน้ำมนต์เนี่ยก็ไม่กลัวเลยนะโดน ไม่รู้ว่าอาจารย์ของน้องต้นมันเนี่ยไปไหนเหมือนกัน เฮ้ยไอโยนนั่นแหละค่ะ นี่คืออะไรไม่รู้โดนดูดิ ในรถนี่แหละ ฮะ ในเบอร์ทองอ่ะ
你看啊，别熬面了。
ไม่รู้นะ ว่าเขาเนี่ยจะกินข้าวหรือยังนะโดน เหมือนเขายังไม่ได้กินนะ เขาน่าจะไม่คงไม่หิวพวกไก่สดพวก หมูสดแล้วนะผมว่า
啊，我也别熬了。
ในโลชพืนในเบอร์ทองอ่ะ ไอโยโอเริ่มไม่ได้เกินนะ ในเบอร์ดูเซีย แล้วใครมาก่อไฟตรงนี้ก็ไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นอาจารย์ของน้องต้นมันนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอเข้าไปดูข้างใน โอ้โห พื้นที่เนี่ยกว้างมากเลยนะ ดูดิ แล้วตรงนี้มันเหมือนเป็นแส้ทุน
喂，妈了嘛，
เออ
我带来了，去啊！
น่าเป็นที่ของอาจารย์น้องต้นมันนะ ทางนี้เหมือนว่าจะมีคนเคยออกไปนะ
去呀，带了个，去啊！
เฮ้ยเขาถามว่าอาจารย์เนี่ยจะกลับมาตอนไหนนะ เราก็ไม่รู้ว่าไปไหนเหมือนกัน แต่ว่าอาจารย์เนี่ย กำลังทำให้เขาเป็นคนได้นะเขาก็เลยอยากเจออาจารย์มาก เมียควานเนหรอ
อารมณ์เมจ้ะ
ไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้ไปเยอะ ฮะ
ไปทุกคน ออกไปก่อน หนูมาแก้ก็เพอ เขาจะเป็นคนนะ เขาน่าจะเริ่มเป็นคนแล้วอ่ะผมสีขาวเลยอ่ะ ดู เหมือนว่าตรงนี้มันจะมีต้นไทรด้วยนะทุกคน นกมาเยอะมากเลย ตอนนั้นที่ผมมากับเสือเนี่ยน้ำเนี่ยไหลแรงมากเลยนะ เหมือนว่าตอนเนี้ย มันจะแห้งแล้งนะ ดูอาการของมันไปเรื่อยๆครับ เนเกมเนเดอร์เมซ่า ไม่เจอนะมัน เดี๋ยว ว่างๆเนี่ยผมจะเอาเกงมาใส่มันนะ แล้วก็ เอาจีวรเนี่ยออกไปให้หมดเลยนะทุกคนเราก็ตัดผมให้มัน เหมือนว่ามันจะไม่เอานะดูดิ เนเมื่อฮะ
เมื่อ เมื่อนาเสียละ
อย่ามาดังเนื้อคุยอ่ะ
กา อันชนะมาเสียกา
น้องน้ำมนต์ก็ไม่กลัวเลยนะไปนั่งแบบใกล้ๆเลยมันก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรแล้วนะ เหมือนว่า เสือเนี่ยจะเจอลูกมันเนี่ยโดน แต่มันไม่ออกมาแล้วรอบเนี้ย เนเดอร์เนเกเนเกเลอร์เอเคีย มันลุกทำอะไรอะเชนัง เชนังเนเบอร์ถังอะ หนูมันลีก็แหละ หนูมันลีก็แหละ ฮะ หนูมันลีก็แหละเชนัง ทางทางทาง ทาง ทาง ไอ้นี้น่าจะเป็น ไม้ของ
เจ้า
อุ้ยมันถือหินแล้วอะ
怎么呢？啊？赶紧来呀！
เฮ้ย
你哭过来，
มันคิดถึงลูกมันอะ
你屋里那哭。
หนูพูดโอเคแหละ ผมว่า ลูกมันเนี่ยน่าจะอยู่ตรงไหนสักที่ของป่าเนี่ยแหละ น่าจะคอยดูตลอดนะ
没不是那个啦，
เนเดอ
哦。
น้องน้ำมนต์เนี่ย เจอนะ น้องน้ำมนต์เคยเจอนะโดน ลูกเขาอะ เหมือนว่ามันเนี่ยจะมาปลดเชือกให้นะแต่น่าจะปลดไม่ได้เพราะว่าเชือกเนี่ย ท่านฤาษีเนี่ยเป็นคนมัดเองเลยนะ อาจารย์น้องต้นมันเนี่ยอาคมแรงมากเลยขนาดสมิงตนเนี้ย ยังต้องนิ่งเลยนะ ทำอะไรไม่ได้เลยอะ
โจ๊กเคย不可。别求不了。
โหธรรมชาติมาก เฮ้ยใจควะ
你掏了。
ให้เขาวางลงนะ
บองพลือ ใครอะไรบองพลือ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอา เหรียญคุดมาอีกรอบนึง เหมือนว่ามันเนี่ยจะโยนเหรียญคุดผมเนี่ยทิ้งไปแล้วนะ
ฉันลูกการเหรอ การบองพลือเด้
มันโยนเหรียญคุดผมไปไว้ไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
你吃了鬼啊！
เฮ้ยผมมันขาวมากเลยอะไม่รู้ว่า ทำไมถึงขาวนะ เกิดจากเพราะอะไรก็ไม่แน่ใจนะทุกคนสเวลเมีย
บอยละ
มันหิว อุ้ย น้องน้ำมนต์โดนปลานะ มันน่าจะ หิวทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับไปแล้วก็เอาข้าวมาให้มันกินดู ว่ามันจะกินหรือเปล่า
มาซาเป็นเพียงอ้อมเยละ
น้องน้ำมนต์บอกว่าต้อง ให้มันกินข้าวเยอะๆนะ มันจะได้กลายเป็นคนสักที นี่ หนูพ่อไม่เจอลิเขาแหละ หนูพ่อไม่เจอ เขาไม่รู้นะอาจารย์ไปไหน น่าจะ ไปจำศีลอยู่ในป่าหรือเปล่า
也不学。
อ๋อไปหาของนะ น่าจะไปหาของขลังอะไรสักอย่าง มาช่วยสมิงตนนี้ให้กลายเป็นคน
我这个。
มันพูดแบบปกติเลยนะ แสดงว่ามันเนี่ยเริ่มฟังรู้เรื่องแล้ว ดีกว่าตอนที่อยู่ในวัดนะแล้วก็ตอนที่เอามาแรกๆคุยไม่รู้เรื่องเลยครับแล้วก็ไล่ทำร้ายอย่างเดียวเลย
มันดูเพิ่มที่เอามีกา
Lagi.
เขาเนี่ยปาน้องน้ำมนต์เลยนะ เขาบอกน้องน้ำมนต์ว่าเขาอยากเป็นคนนะ เขาบอกผมว่าใช่ครับทุกคน
มาเก็บภาษากระเพรานะ
เนี่ยเขาบอกใช่ ไม่รู้ว่าของขลังเนี่ย ท่านอาจารย์ของน้องต้นมันเนี่ยไปหาที่ไหนนะ
มันทำมันนั่นแหละฮะ มันทำมันนั่นแหละ
มันจะหนีนะโดน นโบทงยอ
เนอะเบอร์ยเตะ
อ๋อ มันจะไปหาลูกมัน มันชี้ลูกมันนะโดนลูกมันน่าอยู่ข้างล่างนู่นเลยนะ เพราะว่า
เพียงลีละ
น้องน้ำมนต์ก็บอกว่า ต้องให้เป็นคนก่อนถึงจะปล่อยนะนมเก้ก็เพอ นมเก้ก็เพอโบทงยอ
那个，chúng ta bơดูไก่มะม่วง
เฮ้ย กี่เยอะค่ะนักเรียน เมื่อ
那去伊啥？เหมือนอะไร
มันนั่นแหละ
ฮะ
ฮะ รียูวะมันนั่นแหละ
เหมือนอะไร
หุย โห มันถือไม้เลยอะ
ไทย
มันบอกว่ากลับได้แล้วนะ
ไทย บองพลือ
มันจะรอฤาษีมันนะ ก็อาจารย์น้องต้นมันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะกลับมานะ น่าจะช่วยมันได้เยอะเลยอะถ้ากลับมา
บองพลือเก
เหมือนว่ามันต้องกินอะไรตลอดเวลาหรือเปล่าถึงมันจะกลายเป็นคนปกตินะ ถ้ามันไม่กินเนี่ยมันน่าจะไม่กลายเป็นคนนะผมว่า มันก็เลยรอกิน เหมือนว่าเป็นของขลังที่ฤาษีเนี่ยไปหามานะ
ที่ท้องเยอะจัง
ที่ทางเทีย เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูข้างบนนะ
ฉันบองพลือ
โนโนโค
น้องคุณได้ชื่อฮะ
หนุ่มอ่องหนุ่มอ่องเซย เขาบอกว่าเขาจะกินยานะ
nó khoai nó bơ khoai mông mông nó khoai thì phả mông mông
เขาบอกเขาจะกินยาครับ น้องน้ำมนต์ก็บอกว่า
有那来了。
กินเยอะๆนะ โยเกปากกระป้อง
มากระป๋อง
不来人了。
เฮ้ยเขาแบบเริ่มถามอะไรแบบตอบโต้ได้ตลอดเลยอะ
有啊，不来。
ดูดิ ตอบโต้ได้ตลอดเลยนะแต่ว่า
不来了有。
เริ่มปกติละ
งบเลย
有吧，不来。我可能不来有。
ปากกระป้อง น้ำมันอ่องอ่ะ
我那个朋友从哪呢？
น้ำมันอ่องอ่ะ
嗯，我那个朋友。
มันบอกว่ามันเจอคนในปลากระป๋องนะ ผมจะไปดูดิอะไร
ลูกเลยตาละนะ
มันหลอนหรือเปล่า อ๋อนี่นะ
คุยหนาอ้วย
หมอปลาครับ
ควายนะ
ก็ เป็นหมอปลานะ นี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้หมอปลาเนี่ยมาป่าบมันดีกว่า เดี๋ยวที่เชเรือไอ้โย มันไม่รู้จักนะ
ตะกี้เชื่อ
คุยรู้เรื่องเลยครับคุยได้ปกติเลย
啊，คุย
โอเคโดนเดี๋ยวผมเนี่ย
อะไร คุยนะ
นั่นแหละ
คุย
ตะโลโก้
อ๋อ มันบอกว่า
คุยตะโลโก้
หมอปลาเนี่ยเหมือนพระเลยนะ
ไม่ได้แลนะทีอะ
嗯。
ไปทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ย
มองก็มันกันเลยอะ
จะไปเอาข้าวให้มันกินดีกว่า น้องน้ำมนต์เนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวไปเอาข้าวให้มันกินนะ ไป
ถ่ายไว้
แล้วถูกยะ
กลับแล้วนะ
แล้วแจ้งเพื่อนเดี๋ยวเบอร์ยี่เตะมั้ง
น้องน้ำมนต์ก็บอกอย่าไปไหนนะ เดี๋ยวถ้าฤาษีก็ใกล้จะกลับมาละ
เบอร์ยี่เตะ
ก็พูดปลุกใจมันไป โอเคทุกคนผมกับน้องน้ำมนต์เนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนดีกว่า ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจผมและน้องน้ำมนต์ แล้วก็ สมิงพระให้มันเนี่ยได้กลายเป็นคนเร็วๆ โอเคทุกคนเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวไปเอาข้าวให้มันกินก่อน